ยินดีต้อนรับสู่ช่องคำไทยไทย สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องคำไทยไทยนำเสนอคำราชาศัพท์ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทบทวนความรู้เรื่องคำราชาศัพท์กันก่อน คำราชาศัพท์นะคะ ก็จะหมายถึงศัพท์หลวง ศัพท์ราชการ แล้วก็รวมไปถึงคำสุภาพ ซึ่งนำมาใช้ให้ถูกต้องตามชั้นหรือว่าฐานะของบุคคลนะคะ บุคคลที่พูดด้วยนะคะ ที่ต้องใช้คำราชาศัพท์ จำแนกเป็น 5 ประเภทคือ 1. พระมหากษัตริย์ 2. พระบรมวงศานุวงศ์ 3. พระสงฆ์ 4. ข้าราชการชั้นสูงหรือว่าขุนนาง 5. สุภาพชนทั่วไป คำราชาศัพท์ค่ะ แบ่งได้ทั้งหมด 6 หมวดก็คือ 1. หมวดร่างกาย 2. หมวดเครือญาติ 3. หมวดเครื่องใช้ 4. หมวดกริยา 5. หมวดสรรพนาม และ 6. หมวดคำที่ใช้กับพระสงฆ์ค่ะ วันนี้ค่ะ เราจะมารู้จักคำราชาศัพท์ในหมวดคำกริยาค่ะ คำกริยาอาจจะมีไม่เยอะมากนะคะในวันนี้ แต่เราลองมาดูกันก่อนค่ะว่าอาจจะมีคำไหนที่ทุกคนอาจจะไม่ค่อยได้ยินหรือไม่เคยรู้จักมาก่อนนะคะ เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันค่ะ คำศัพท์คำแรกนะคะคำว่าบอก คำว่าบอกค่ะ ในคำราชาศัพท์นะคะ เราจะใช้คำว่า กราบบังคมทูลค่ะ คำว่าหัวเราะค่ะ คำราชาศัพท์ คือคำว่า ทรงพระสรวล รูปถ่ายค่ะ คำราชาศัพท์เราจะเรียกว่า พระบรมฉายาลักษณ์ค่ะ คำว่าจามนะคะ ถ้าจาม คำราชาศัพท์เราจะเรียกว่า ทรงพระปินาสะค่ะ มีครรภ์นะคะ หรือตั้งท้องนะคะ คำราชาศัพท์ใช้คำว่า ทรงพระครรภ์ คำว่านั่งค่ะ ใช้คำว่าประทับ ส่วนอาบน้ำค่ะ เราก็ใช้คำว่าส่งน้ำ คำว่าพูดค่ะ คำราชาศัพท์คือตรัส ยืน คำราชาศัพท์ก็คือ ทรงยืนค่ะ ไอค่ะ ถ้ามีอาการไอเราจะใช้คำราชาศัพท์ว่า ทรงพระกาสะ ดูค่ะ คำราชาศัพท์คือ ทอดพระเนตร ลงชื่อค่ะ คำว่าลงชื่อนะคะ ในคำราชาศัพท์เราจะเรียกว่า ลงพระปรมาภิไธยค่ะ ล้างมือ คำราชาศัพท์คือคำว่าชำระพระหัตถ์ คำว่าสบายค่ะ คำราชาศัพท์คือ ทรงพระสำราญค่ะ คำสั่ง คำราชาศัพท์ คือคำว่า พระบรมราชโองการค่ะ คำว่าคิดนะคะ คำราชาศัพท์ คือคำว่า ทรงพระราชดำริค่ะ เดินค่ะ คำราชาศัพท์คือคำว่า พระราชดำเนิน เกิด ใช้คำว่า ประสูติค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ค่ะ กับคำราชาศัพท์ในหมวดต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ฝากทุกๆคน กดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ช่องคำไทยๆด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ